สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะ สวัสดีในค่ำคืนนี้นะครับผม เนาะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะฮะ FC ตัวยงของผมนะครับ นะ ก็จะมาหาเห็ดด้วยนะครับ <coughs> ล่าสุดมาแล้วนะ FC ไม่รู้ว่าจะเข้ามาถูกทางหรือเปล่านะ ไฟมาแล้วพี่น้อง นู่น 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 เบิ่งอะไรเลยเด้อ ลุงเต้ย ข้างหลังนะ นู่นครับ มาแล้ว มาแล้วนะ FC ตัวยงนะ ทุกท่าน นู่น นี่ครับ ลุ้นฮะ ว่าจะเป็นใครเนาะ <laughs> โอ้ แมงเม่าเลย ซื้อยากันยุงมาไหม
ไม่
เอาไปซื้อยากันยุงเด้อ พี่ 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 มาพี่ มาพี่ ห้องค้าง ห้องค้าง นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ มืด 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 มาแล้ว ดูป้ายทะเบียนครับพี่น้อง มาจากอุดรนะครับพี่น้อง นะ ก็เป็น เฮ้ย เห็นแต่ขา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตายจะ
นี่
รถละหักแตก
<laughs> นี่นะครับ ก็เป็นคุณพ่อของผมเองนะฮะ FC อ้าว อีเบ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มายามลง
มี
มีต้องมีต้องเนี่ย
โอ้ย
ได้อยู่
บ้า บ้า แม่สวัสดีจ้า ไอเด
มาฮ้อนนุ่งเสื้อกะแหล่ง
<laughs>
มา
ยาเฒ่าสวัสดีจ้า ยาสีสวัสดีจ้า
เบิ่งงานน่ะจองรถอยู่ ก็จะไปปีน หาเห็ดหาหอน คนละหอดบ้านลูกบ้านหลาน
เดี๋ยวมาเห็นเด้
บ้านนั้นบ้านนี้มาแล้วก็วิ่งออกไป
นะ ก็เผยแล้วนะ FC เนาะ เป็นคุณพ่อของผมนะครับเนาะ นี่ สวัสดีครับ นี่นะฮะ นี่คุณพ่อนะฮะ นี่เป็นพี่สาวของผมเนาะ นะฮะ โอ้ มาหลานชายนะฮะ เออ รูปหล่อ รูปหล่อนี่ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ นี่นะฮะ หลานชายของผมนะฮะ ที่ เอ้า FC คงจะจำได้เนาะ หลานชายคนนี้ที่หายตัวออกจากบ้านนะฮะเนาะ 5 วันนะครับพี่น้อง ก็ไปตามหาจนเจอนะฮะ FC เนาะ อยู่ที่ป่าอ้อยนะฮะ ครับผม ก็เป็นผีบังตานะฮะ FC เนาะ นะครับ ก็ไปพบหลานชายอยู่ที่กลางป่าอ้อยนะฮะ FC นี่นะฮะ นี่ วันนี้ก็คุณย่าเนาะมาด้วยนะครับผม หลายสิบปีเนาะที่คุณย่า ก็ 10 กว่าปีนะฮะที่คุณย่าไม่ได้มานะครับผม นี่
ขอบคุณครับ
เอาอีกถุงนึงดิ
โอ้ แมงเม่าจะได้แบบนี้นะ นะ แมงเม่า แมงเม่านะฮะ FC
เอาแล้วเหนียวมา โอ้ เงินไหล
มาเราไปหาบ่เฮ็ดมา
ป้าจะไปหานะฮะ
โอ้ย แมงเม่าขึ้นหลายเลยวะ
ได้ตอบงานเดี๋ยวมา
แมง
ขนาดลูกน้อย โอ้ย เสือเขาไม่เอาหลานจ้า เอามานั่งกันนี่จะมาไป
สัญญาเดี๋ยวว่า
ก็จะข้ามนะเขา
สัญญาเดี๋ยวว่า
มาแล้วเขากูไปนั่งได้บ่
เออ ก็นานนะฮะ FC 10 กว่าปีนะฮะ
ได้สองมื้อมาเมื่อกี้
เออ
มาเห็นหลาน
โอ้ 10 กว่าปีเนาะ
มาไก่ที่ไม่ได้มาหาเดียว
เออ เนาะ นี่ครับผมก็เผยแล้วเนาะ FC
ฝันอยู่ไกล
ก็
10 กว่าปีไม่ได้มา
เออ
ไม่ได้มาเผย
10 กว่าปีเนาะ เหมือนอยู่ไกลนะ
จนอาถรรพ์ตาย
เออ นะ
เหมือนอยู่ไกล
เหมือนอยู่ไกลนะฮะ
ตั้งแต่มาหากับปู่หนมึงไง
เออ
จักปี
จักประกาศวันเกิด
มาเล่น มาเล่น
ถ้าสีเราเมาภูเขาเลยจ้ะ
ทางโค้งลายติ
มาแล้วก็จังหวะไฟเยิ่ง
เออ
จังหวะคุยบ้านคนนั้นคนนี้
เฮ้ย
ป้าไปหาแล้ว
ไป
ขึ้นแล้ว
ป้าเรื่องเฮาอื่นหาย
<laughs>
โอ้ย
คนไปทำงานได้หรอ
คือเรานำทีม
นี่นะฮะ อ่ะ ก็คืนนี้เนาะก็จะมานอนอยู่ที่บ้านของผมนะฮะ แล้วก็ พรุ่งนี้นะฮะ ก็จะพากันไปหาเห็ดนะฮะ
ไปไกลๆ พุ้นละ
โอ้ วันนี้ข้าศึกนะ FC ข้าศึกโจมตีนะฮะ แมงเม่าเนาะ FC ทุกท่าน
พู้นแล้วไปพู้นแล้ว
เออ มองกัน จอดรถแล้วไปหาเดี๋ยวไปญาติเห็ดเดียวนะ เออ พุ้นละ
ตี 3 นี่เราก็เดินทาง
โอ้ ฮาวแท้เนาะ <laughs> ตี 3
ตื่นตี 3
เออ
ไปเซาอยู่เถียงหั่นก็ได้
เออ
เออ ได้เถียง ได้อยู่เถียงอะ
ถ้าอยู่เถียงจะพงนะ
มีแล้ว ไปท่าอยู่เถียงก็ได้ ปิกอัพแล้วจอดฮอดเลย ได้
ปิดได้เฮิรนพุ้น
ปิด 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 ปิดซะก่อน ปิดไฟก่อนนะ FC ทุกท่าน อ่ะ แมงเม่าเนาะ
โอ้ย อีเบ้มีเขาไปได้ เขาอยู่เฮิรนนี่นะ
เออ นี่นะ เดี๋ยวก็ทำกับข้าวเนาะ แกงเห็ดนะครับพี่น้องนะ อ่ะ แม่ เปิดเห็ดหน่อยๆ นี่ครับผม โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะแกงเห็ดนะ
ได้แม่ซื้อละแม่
ก็ดีใจเนาะ ที่คุณพ่อ คุณแม่ คุณย่า นะ คุณอา นะฮะ มาหาเนาะ พี่สาวด้วย หลานชายด้วยนะครับผม อ่ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่าน สวัสดีครับ